สำหรับคลิปนี้นะคะ เราพามาชมชุดแต่ง mu_x 2023 นะคะ ตัว Active นะคะ มาจากชุดเต็ม mu_x 2023 เป็นทรง Vazooma-X เลยนะคะ ทั้งหมดจะมี 17 ชิ้นด้วยกันนะคะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะคะ คาดเอว กาบประตู คิ้วล้อนะคะ สปอยเลอร์ค่ะ ครอบกระจังหน้า อักษร Vazooma-X นะคะ ลูกค้าเสริมเติมมาด้วยราวหลังคานะคะ เป็นของฟรีฟอร์มนะคะ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมชิ้นงานกันเลยนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ต Vazooma-X นะคะ สีขาวมุกตามตัวรถนะคะ เป็นแบบนี้เลย สีตัดสีดำนะคะ มีแผ่นอะคริลิกสีแดงนะคะ เพิ่มลูกเล่นเพิ่มดีไซน์นะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวสวยงามให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ รับมากับตัวครอบกระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ มีสีเผ็ดสีแดง สีน้ำเงินนะคะ ตัดลูกเล่นตัดดีไซน์เพิ่มความสวยงามเก๋ไก๋ให้กับตัวรถดูดีมากขึ้นค่ะ เสริมเติมมาด้วยนะคะ ตัวอักษร Vazooma-X นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นอักษรฝากระโปรงหน้านะคะคำว่า Vazooma-X นะคะ ของแท้นะคะต้องมี Vazooma-X ค่ะ วัสดุชิ้นงานนะคะ เราเป็นวัสดุพลาสติกเกรด A เลยนะคะ พลาสติกชิ้นงานคือพลาสติกเหนียวหนึบนะคะ สวยงามค่ะ ติดตั้งก็สนิทเข้ารูปแบบนี้นะคะ ยางรองสเกิร์ตเราใช้ยางรองสเกิร์ตแท้เลยนะคะ กาวรองกาว 3M ก็เป็นกาว 3M แท้เลยนะคะ เราไม่ใช้ซิลิโคนในการติดตั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อขนาดประมาณ 3 นิ้วนะคะ เป็นของ Vazooma-X นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ นี่แล้วก็ขอบๆก็จะมียางแบบนี้นะคะ ยางรองสเกิร์ตให้นะคะ ติดสนิทแบบนี้เลยนะคะ รับกับชุดหน้านะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีนะคะตัวสเกิร์ตข้างนะคะของ Vazooma-X นะคะ รับมากับตัวกาบประตูนะคะกาบประตูจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ของ Vazooma-X นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีคำว่า Vazooma-X ให้นะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวสวยงามให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ รับกับตัวคิ้วล้อตัวสเกิร์ตข้างได้อย่างลงตัวเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อด้านหลังนะคะสำหรับคิ้วล้อ Vazooma-X นะคะ จะมีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ ฝั่งละ 3 นะคะ ล้อหน้า 1 ล้อหลัง 2 นะคะ นี่ให้ดูงานใกล้ๆสนิทแบบนี้เลยนะคะ เนียนๆค่ะ สีดำด้านนะคะ เราก็จะมียางรองสเกิร์ตตรงขอบคิ้วล้อให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สนิทนะคะ เข้ารูปทุกจุดเลยนะคะ นี่เราไปดูด้านหลังกันนะคะ ไฮไลท์ก็จะอยู่ด้านหลังเลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีขาวมุกตามตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ มีท่อใบไม้หลอกนะคะ มีคำว่า Vazooma-X ให้นะคะ นี่หลบยางอะไหล่ได้อย่างลงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่โชว์ยางอะไหล่นะคะ รับมากับตัวคาดเอวนะคะ ตัวคาดเอวมีไฟนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีคำว่า mu_x Sport ให้นะคะ ตัวนี้จะติดพร้อมกับไฟหรี่นะคะ จากฟรีฟอร์มสวยๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสปอยเลอร์ค่ะ สปอยเลอร์ mu_x ของ Vazooma-X จะเป็นสีขาวมุกตามตัวรถนะคะ สวยๆรับกับตัวท้ายนะคะ ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะโฉบเฉี่ยวสวยงามค่ะ นี่สวยๆเลย อีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อเหมือนกันค่ะ คิ้วล้อสีดำด้านแบบนี้เลย ให้ดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะด้านข้างนะคะ รับกับคิ้วล้อกับประตูนะคะ สเกิร์ตข้างนะคะ สวยๆลงตัวเลยนะคะ นี่ให้ดูงานเลย สนิททุกจุดนะคะ มีคำว่า Vazooma-X ให้ตรงนี้นะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ สำหรับชุดนี้ชุดเต็มเลย ตัวนี้จะเป็นราวหลังคานะคะ ราวหลังคาใส่ได้เฉพาะตัว Active นะคะ เฉพาะตัว Active เท่านั้นนะคะ มีราวหลังคาแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ถ้าไม่เห็นแบบนี้เลย อีกหนึ่งฝั่งค่ะ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ สวยๆนะคะทำให้รถเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เต็มระบบเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะคะ mu_x 2023 นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกม 14 ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0838947603 นะคะ ติดต่อที่ช่างตั้มโดยตรงได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะ เรามีรีวิวผลงานนะคะ ให้ชมทางหน้าเฟซหน้าเพจนะคะ TikTok YouTube นะคะ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะ สวยๆนะคะ ไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับเพื่อนๆ mu_x นะคะ ที่อยากจะแปลงหน้าอยากจะสนใจอยากจะติดตั้งสเกิร์ตนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้ สวยๆค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ